ภาวะเส้นเลือดขอดที่อัณฑะมักจะเจอได้ในประชากรชายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก เกิดจากอะไรนะครับ ก็เกิดจากตัวเส้นเลือดที่มันโป่งพองมากขึ้นผิดปกติบริเวณอัณฑะข้างที่มีปัญหา ก็มักจะมีอาการปวดอัณฑะข้างที่เป็นนะครับ มีภาวะมีบุตรยาก หรือว่ามีภาวะเรื่องของอัณฑะที่มันเล็กลงผิดปกติ นอกเหนือจากนี้แล้วมันยังมีงานวิจัยใหม่ๆที่พูดถึงว่ามันสามารถทำให้เกิดภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายได้ด้วยเหมือนกันครับ ภาวะเส้นเลือดขอดเนี่ยครับเราสามารถตรวจได้เองจากที่บ้านเราสามารถสังเกตได้จากตัวอัณฑะข้างซ้ายหรือข้างขวาเรามันมีลักษณะที่ผิดปกติไม่ไม่ไม่เหมือนกันทั้งสองข้าง หรือว่ามีลักษณะเหมือนตัวหนอนอยู่ในถุงอัณฑะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะเป็นภาวะที่มีเส้นเลือดขอดโดยที่เราไม่รู้ตัวสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากการที่มันมีความดันในหลอดเลือดที่มันสูงขึ้น อาจจะเกิดจากหนึ่งก็คือเป็นกรรมพันธุ์เป็นตั้งแต่กำเนิด หรือสองอาจจะมาเป็นทีหลังนะครับจากการทำงานเองจากการยกของหนักที่มันทำให้ pressure ในช่องท้องมันเยอะขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเหล่านี้ได้เช่นเดียวกัน พอมีภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหลายระดับ ถ้ามันเป็นเยอะๆก็มักจะมีอาการก็คือปวด ปวดเนี่ยมันไม่ได้ปวดรุนแรง มันจะปวดตุ๊บๆตลอดทั้งวันทำให้เรารู้สึกรำคาญหรือใช้ชีวิตได้ลำบากมากขึ้น อันที่สองก็คือจะมีภาวะเรื่องมีบุตรยากนะอันที่สามก็อัณฑะของเรามีขนาดเล็กลง เมื่อเทียบอีกข้างหนึ่งจะเล็กลงทำให้เป็นปัญหาที่ทำให้คนไข้อาจจะมีปัญหาในแง่ของการสร้างสเปิร์มหรือฮอร์โมนต่อไปในอนาคตเวลาเราเจอเส้นเลือดขอดที่ในคนสูงอายุก็มักจะสัมพันธ์กับภาวะที่มีฮอร์โมนพร่องได้ เดิมเนี่ยเราเชื่อกันว่าเนื่องจากตัวอัณฑะเราเนี่ยการที่มันย้ายลงมาอยู่ที่ถุงอัณฑะเนี่ยเนื่องจากมันต้องการควบคุมอุณหภูมิทำให้เหมาะสมในการสร้างสเปิร์มสร้างฮอร์โมน นอกจากนี้แล้วก็มีงานวิจัยใหม่ๆที่พูดถึงในแง่ของสารต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเลยทำให้ตัว ดี เอ็น เอ ของการสร้างมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีผลต่อการสร้างของตัวของฮอร์โมนเช่นเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราพบแล้วครับว่าในแง่ของตัวภาวะเส้นเลือดขอดเนี่ยสัมพันธ์กับภาวะมีบุตรยากหรือสเปิร์มผิดปกติ วินิจฉัยจากการตรวจร่างกายเป็นหลัก ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับ เกรดแรกก็คือเนี่ยก็คืออาจจะให้คนไข้เบ่งแล้วคลำได้ เกรดสองก็คือคลำได้เฉยๆ เกรดสามคือมองเห็นด้วยตาเลย ถ้าคนไข้ยืนหรือว่านั่งลงนะครับ เราก็สามารถเห็นเลยว่ามันมีตัวหนอนอยู่ในถุงอัณฑะเรา ตรงบริเวณด้านบนของอัณฑะเนี่ยมันบวมหรือโตขึ้นผิดปกติเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่ง บางครั้งมันเจอได้สองข้างนะ อาจจะไม่ได้เจอข้างเดียวก็ได้ ในแง่การรักษาของเส้นเลือดขอดก็ขึ้นอยู่กับอาการที่คนไข้มา ถ้าคนไข้มาด้วยอาการปวด แล้วก็เน้นว่าควบคุมอาการปวดให้ได้ก่อน ให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ทั้งกินยาไปก่อนแล้วท้ายที่สุดก็หยุดยาได้กับอันที่สองก็คือถ้าสมมติว่ายามันควบคุมไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับเราอาจจะต้องพูดถึงวิธีการผ่าตัด วิธีการผ่าตัดเองมันก็มีหลายเทคนิคนะครับในปัจจุบันเราก็แนะนำว่าให้ทำเป็นแบบส่องกล้องทำเป็น microscopic ซึ่งมันก็จะทำให้ได้เอาเส้นเลือดที่มีปัญหาออกได้มากที่สุด ตอนนี้หลังทำเองเนี่ยมันจะลดอาการปวดก็ส่วนใหญ่ถ้าทำด้วยวิธีไมโครมันก็จะลดได้ถึงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนไข้มาด้วยภาวะมีบุตรยากการผ่าตัดก็จะช่วยได้ในแง่ของช่วยทำให้สเปิร์มมันกลับมามันปกติได้โดยมีงานวิจัยรองรับแล้วครับว่าถ้าสมมติทำแล้วส่วนใหญ่สเปิร์มมักจะดีขึ้น แต่ต้องดู หก เดือนหลังที่ผ่าตัด ในแง่ของตัวฮอร์โมนเองเนี่ยเราต้องดูตามช่วงอายุ ถ้าในคนที่สูงอายุแล้วและมีภาวะฮอร์โมนพร่องอยู่แล้ว เราก็อาจจะตรวจเพิ่มเติมได้ว่ามีภาวะเส้นเลือดขอดร่วมด้วยหรือไม่ ในภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายในปัจจุบันเรามีการรักษาที่ง่ายกว่านั้นก็คือวิธีการในการทายาธรรมดา ใช้งานง่าย ใช้ได้ทุกคนฮอร์โมนก็จะขึ้นได้อย่างง่าย ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็เป็น physiologic ด้วยก็คือ ขึ้นลงตามช่วงเวลาของวันในแต่ละฮอร์โมนที่ขึ้นลงนะครับภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะที่ส่งผลต่อระบบต่างๆ อย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวระบบกระดูก ระบบเลือดการป้องกันการเป็นโรคหัวใจ กระดูกพรุนซึ่งเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งสายที่เราสามารถถ้ามันเจอร่วมกัน เราก็สามารถรักษาในแง่ของตัวโรคภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย แล้วก็เส้นเลือดขอดได้เช่นเดียวกัน